ว้ายเต๋าทีวีพูลเมาแซบพิธีกรหนุ่มชื่อดังมีเรื่องสุดฉาวเรื่องนี้ อีกหนึ่งพิธีกรชื่อดังของวงการบันเทิงอย่างเต๋าทีวีพูลหรือภูมิพัฒน์ธรรมพันธ์ดำเนินรายการบันเทิงเมาท์มอยเรื่องวงการบันเทิงและเคลื่อนไหวอินสตาแกรมหย่อนประโยคเด็ดเมาท์มอยอยู่เรื่อยๆอย่างล่าสุดได้โพสต์อินสตาแกรม @เต๋า_tvpool เมาท์มอยถึงพิธีกรชายรายหนึ่งที่บอกว่าคุณพระพิธีกรดังซื้อหนุ่มมาดแมนแอบแซบแต่ถุงยางไซส์56ยัดไม่เข้ายสตนพร้อมระบุแคปชั่นบอกว่าทำไมไม่เป็นกูเอาละจ้างานนี้ชาวเน็ตทำการบ้านกันหนักอีกครั้งเลยจ้า